ไปเด้อผู้ใหญ่ ดันไป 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 เอา ดันไป ดันไป เอาเลย มาดิ เสียนี่แม่ ไป
ผ่าน 320 ขึ้น ผ่านแล้ว
นั่นครับ รีสอร์ทก็มาอยู่
ครับ อายุฐานกันลงไปเลย
เบียดออก ยกออก เบียดออก ยกออก
รีสอร์ท ไปดีครับ ของบั้งไฟแสนครับ
ลุ้นบั้งลอยต่อเลยครับ ผู้โกบ้านโคก 7782 คนไทย 6288 เตรียมไปเลย ลุ้นไปเลย
อะไร เบียดออก เบียดออก เบียดออก
ลำตัวไปดีครับ บั้งไฟแสน
สวยงาม สวยงาม เปิด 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 วางหาง วางหาง ติดแล้ว
แสงรีสอร์ทครับ มีสิทธิ์ลุ้นถึงรางวัล
ติดเรียบร้อยครับ วางหางแล้ว
ไอ้นั่นแสง
เป็นหลักๆ บั้งไฟลุกตลอดเด้อ บั้งแสน เป็นหลัก